สาขานี้หน่อยค่ะ
Shabuking สาขาพระราม9นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ
เออเป็นไงว่าวันนี้ถือว่า
กับสา
ได้เลิกอย่างเป็นทางการเนาะ
ใช่แล้วครับผม
เออ หลังจากซุ่มมาเท่าไหร่คะ
โอ้ถ้าตั้งแต่เตรียมการจากที่ดินเปล่าเลยก็น่าจะ2 ปีเลยครับ
เออเป็นไงวันนี้พอได้เห็นรูปร่างของน้องออกมาแบบเต็มที่แล้ว
รูปร่าง อลังการ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปคือเราก็ไม่คิดว่าเราจะมีสาขาสองเพราะสาขาแรกที่
อืม
ศาลายานะคะ คือก่อนหน้านั้นที่มีเรื่องราวไฟไหม้เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาเปิดร้านได้อีก
อืม
พอเราได้เปิดสาขาหนึ่งแล้วแล้วพอเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นแล้วลูกค้าก็เริ่มถามถึงสาขาในเมือง เราก็เลยแบบตัดสินใจมาเปิดที่นี่ค่ะใช่
อืมแสดงว่าหลักๆน่าจะเป็นจากกระแสแฟนคลับเรียกร้อง
ใช่ค่ะจริงๆเราไม่ได้แฟนคลับของเราด้วยนะคะแฟนคลับของ ร้านเรามากกว่าที่แบบตรงนั้นมันไกลนิดนึงบ้านไม่อยู่แถวนั้นบ้านอยู่ในเมือง
อืม อืม อืม
เราก็พยายามอยาก
อยากไปทานนะแต่ว่าไปได้ปีละครั้ง <laughs>
เดี๋ยวก่อน
ไกล
เออ
ไกลมากเออ
เออ
กว่าจะมาตรงนี้ได้มันยากไหมครับสำหรับ location นะครับพี่บอยพี่เจี๊ยบ
โอ้ยากมากแต่ว่าหาที่เนี้ยหลายเดือนมากครับแล้วก็จุดได้ตำตอคือขับรถผ่าน
อืม อืม
แล้วเห็นที่ดินตรงนี้แล้วก็จำได้ว่ามันเป็นที่ของเพื่อนเราเอง
อืมอืม
<laughs> ก็ เลยโทรหาเพื่อนเพื่อนบอกว่า
สองมือ
เออ
เนี่ยเจ้าคนเช่าเก่ากำลังจะหมดสัญญาพอดีเลยอะไรเงี้ย
อ๋อมันดูแบบลงล็อก
ใช่เหมือนทุกอย่างเป็น่ใจหมด
ใช
เออ
เลยครับ
ใช่ค่ะก็
เออ
อย่างนี้ลงทุนเยอะไหมคะเพราะว่าทำเลมันก็คือใจ
เลยเป็น
ใจกลางกลางเมือง
กลางเมืองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ตอนนี้ก็สู้หมดแล้วครับ <laughs> เยอะเยอะพอสมควร
คือมากกว่าสาขานู้นหลายเท่าไหมคะถ้าเทียบ
เยอะ จริงๆพอๆกันเนาะ
พอๆกันครับพอๆกันแต่ด้วยช่วงเวลาเมื่อตรงนู้นอ่ะมัน9 ปีใช่ไหมครับพอผ่านมา9 ปีทุกอย่างก็แพงขึ้นเป็นธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ เออจริงๆจุดเด่นหลักๆเลยของร้านเราที่แบบว่าแฟนๆเรียกร้องคืออะไรครับ
น่าจะเป็นในเรื่องของ น้ำซุปค่ะของน้ำซุปหลายๆร้านชาบูเนี่ยค่ะก็จะเป็นมีน้ำซุปดำน้ำซุปใสของเราเนี่ยจะเป็นน้ำซุปดำ
อืม
original แล้วก็ low sodium น้ำซุปใสของเราเนี่ยจะเป็นปลาโอคอลลาเจน
อื มอืม ครับ
แล้วก็จะเป็นเนื้อทุกอย่างอะค่ะที่นำเข้าแล้วก็ ทางคุณบอยจะเป็นคนเลือกเนื้อทั้งหมดแล้วเรามั่นใจว่าเนื้อของเราเนี่ย
เป็นเนื้อคุณภาพ
อ่า
ทั้งเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวใช่
เออไม่มีโซเดียมแสดงว่ากินแล้วไม่บวมแน่นอนเออ
ไม่บวมใช่ค่ะถ้าบวมนี่คือไม่ใช่ร้านนี้แน่นอน
เลิศเกิน เอ้ย
เจ้าของร้าน
ใช่แล้วร้านเราก็เหมือนแบบมีครบวงจรค่ะนอกจากชาบูแล้วก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นอาหารจานเดียวทุกอย่างก็คือมา
เออ อืม อืม
ร้านเดียวก็คือครบเลยค่ะ
เราตั้งเป้าไหมคะว่าเฮ้ยเรามันจะคืนทุนที่เรา
ภายใน
เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่
ไม่กล้าคิดเลยค่ะ
อืม
นี่คือทำเอามันเหรอ
เออเอ้ยยังไงเอ้ย
แสดงว่าพี่บอยมีในใจ
เออ
คือจริงๆจริงๆจริงๆถ้าด้วยสถิติธรรมดามันก็อยู่ที่ประมาณแบบ3
สักกี่ปี
ปี4 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าได้เร็วกว่านั้นก็
อืม
ก็ดี
กรุณานะครับ
เออ
ใช่
อ่ะ นะคะเอาฝากร้านสักนิดนึงค่ะตรงนี้อยู่ตรงไหนคะมา
ฝากฝาก
เออ
กันได้ยังไง
เออบอกว่าลูกค้าเดินทางยังไงคะ
ก็ ฝากร้าน อะไรคะดารา
หนูหลับแล้วตื่นมาตรงนี้อยู่ตรงไหนคะสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างคุณ
ตรงนี้แบบ เดินทางยังไงบ้าง
ก็ชาบูคิงตอนนี้มี2สาขานะคะคุณบอยอธิบายเลย
แม่ เออ
มีที่สาขาศาลายานะครับเรียบคลองทวีวัฒนานะครับแล้วก็มีที่ Shabuking
อืม
พระราม9ซอย37ครับ
อ่า
มาง่ายครับอยู่ปากซอยเลยครับ
อันนี้ไงเออ
เออแล้วก็มาถึงเจอเลย
มาถึงเจอเลยใช่ค่ะหลับตื่นมาถึง
ใช่
อ่ะพี่บอยพี่จำล่าสุดเพิ่งผ่านวันครบรอบมา
ครับ
เดือนที่ผ่านมาเดือนนี้เอ๊ะ
เดือนมกร
เดือนมกราใช่ครับ
เดือนมกราเดือนมกราเป็นไงบ้างคะมีอะไรเซอร์ไพรส์สรุปวันนั้นได้เซอร์ไพรส์อะไรไหม
มันเซอร์ไพรส์กันจนคิดอะไรไม่ออกแล้วครับว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
หลังๆก็เลยแบบบอกเลยนั่นนี่ฉันมีอันนี้ให้เธอนะ
อ๋อ
ใช
เออ
อะไรแบบนี้ครับ
่บางทีก็แบบ
เออ
แล้วอืม
เหมือนให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณเจี๊ยบมีช็อตกลับไหมคะคุณ
เออ
ช็อตกลับตรงที่ไม่ได้เตรียมอะไร
เออ
เพราะว่าช่วงนั้นอย่างที่บอกค่ะยุ่งเรื่องร้านมากแล้วเดือนมกราเป็นเดือนที่สองทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็
อืม อืม
ยอมรับว่าแบบ โชคดีที่มีตัดคลิปอะไรไปบ้างอะไรค่ะไม่
เออ
อ๋อ
งั้นก็จะไม่
<laughs> อันนี้ทำไว้ก่อนเหรอ
งั้นก็ไม่มี
ใช้ของเก่าเงี้ยเหรอ
มีแบบบางที
เอาของสต็อกเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
เออ
<laughs> เออ
แบบตัดคลิปอะไรไว้แต่ยังไม่ได้ลงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบ
อะไรจ๊ะ
เออ
ก็ยังมีอะไรลงให้
เออ
เออ
แบบเขาได้ชื่นใจนิดนึง
เออ
เออแล้วพี่บอยชื่นใจไหม
ค่ะ
ไหมคะ
คะ
ก็ชื่นใจตลอด
เออ
ตลอดอยู่แล้วเพราะเขาของแท้
เออ
ช็อต feel ของแท้ใช่ไหม
ช็อตวิวของแท้
เออมันจะมีโอกาสแต่งเพลงให้
อะไรก็ไม่รู้
เราบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามคิดอยู่ครับแต่ว่า เวลาเราจะมีเวลาได้นั่งลงทำเพลงทุกวันนี้ก็ เอามาลงกับร้านหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องทางเรื่องทำเพลงเรื่องอะไรนะครับก็ยังคงทำอยู่แล้วก็
อ่า อ่า อืม
ยังหาเพลงที่เหมาะสมกับเขาอยู่ตอนนี้ว่าจะไปทางหวานหรือจะไปทางฮาดีผมก็คิด
อืม
อ่าอ่า
อยู่
เป็นชาบูได้ไหมค่อยๆลวกค่อยๆลวกอะไรอย่างเงี้ยเอ
มีชื่อชาบูเหรอ
แค่
อ feel เปรียบเทียบกันไป
เออดีดีดีไอเดียดีนะไอเดียดี
ได้เป็น
เนาะจะได้โปรโมทร้านตัวเองไปด้วย
โอ้โหอาจารย์ผมงั้นแต่งให้ผมเลยดีกว่า
ไหมพี่บอยว่าแต่ละ หนูเป็นโปรดิวเซอร์ได้ไหม
เหมือนเป็น produce เลยอ่ะ
จัดแจงให้เสร็จ
เป็น produce เลยเยี่ยมมากเลย
เออ
แสดงว่าโอกาส
เออ
แต่เขาหวาน
เพลงเป็นแบบว่าแนวแบบว่าช็อตช็อตมันน่าจะมากกว่าเพลงรักใช่ไหมคะ
มันมีแต่คนเชียร์ให้เป็นเพลง
มาทางฮาแล้วอ่ะเราอ่ะ
เหมือนใช่เหมือนเรามาสายนั้นแล้วนะเจี๊ยบ
เออ
จริงเหรอคะ
character เราชัด ตัวแม่ช็อต feel มาก
เจี๊ยบอะไม่ได้ชัด ทุกคนทำไม่ชัดเอง ไม่ค่ะก็จริงๆเหมือนปกติที่พูดอยู่แล้วไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นค่ะ
อืมอืม
อย่างตัวบอยเองก็คือชินไหมคะเวลาเจอเขามาแต่ละดอกอะไรเงี้ยหรือว่าเราก็แบบ วะเออช็อตเหมือนกัน
ก็มีช็อตบ่อยนะครับแต่ว่าหลังๆมันเริ่มเตรียมพร้อมพอช็อตปุ๊บผมต้องรีบแบบบันทึกเก็บจดก่อนเดี๋ยว
อย่างล่าสุดเลยนะ
เออ
ลืมอะไรเงี้ย
อ่า
ที่หลุยมาอะไร
ล่าสุดก็ พี่หลุยดาราวิดีโอครับคุณหลุย
อืม
มาทานก็เข้ามาดูแลตามปกติอย่างเงี้ย ก็เข้ามาดูอ้าวเจี๊ยบเป็นไงสวัสดีค่ะพี่หลุยล่าสุดเห็นพี่ไปกายภาพมาเหรอคะ พี่ไม่ได้กายภาพพี่ออกกำลังกาย
เออ
คือแบบทักผู้ใหญ่ไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
ด้วยความห่วงด้วยความห่วงใยแต่กลายเป็นอีก
หรืออาจจะเป็นคนพูดตรง
อาจจะดูผิด
อย่างอะเออ
อาจจะดูผิด
ๆเออ
คือแบบไปไถไอจีผ่านแป๊บเดียวไปหาว่าเขาไปออกไปกายภาพซะแล้ว
เออ อ่ะอย่างล่าสุดก็ไปช็อตกับนักแสดงรุ่นน้อยของน้องโอบด้วย
เขาเม้นต์น่ะเหรอคะ
<laughs> อันนั้นช็อตไหมพี่เจี๊ยบหรือว่าพูดจริง
ไม่คือปกติแล้วสนิทกันอยู่แล้วค่ะเขาก็แซวเจี๊ยบเจี๊ยบก็แซวเขากลับแต่ลืมไปว่ามันเป็นที่แบบ public ใช่ปกติเวลาคุยไลน์ก็จะแบบ
ๆค่ะ อืม อืม Public
ก็เขาก็ปากแจ๋วอยู่
เออ
เราก็เลยบอกว่า
งด
เราก็เลย
แซว
เออ
แบบเดี๋ยวนี้ต้องสู้คนแล้วค่ะ
ด้วย
เออ
ตั้งแต่รู้จัก
โอ๊ย
เด็กน้อยพวกนี้เขาก็แจ๋วอยู่
เด็กน้อยพวกนี้เออ
ต้องสู้น้องๆบ้างเนี่ย
ต้องสู้แล้วค่ะตั้งแต่การกันแต่ถาวรโอบนี้ที่คุณบอยอย่างเงี้ย
เออ เออ
มันก็หลายคนที่แบบรุมเราเราเริ่มไม่ไหวแล้ว
เนาะ
โอ๊ย
<laughs>
เรารู้สึกว่าเราโดนเราเป็นเหยื่อเหรอคะเราเป็นเหยื่อของการโดนรุมอย่างนี้นะ
คือบางทีเขาแบบพิมพ์มาเราก็ยังชาๆอยู่นะเราว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่หลังๆก็เริ่มรู้แล้วว่ามันต้องแบบพิมพ์ไป
เออ
ต้องสู้คนบ้าง
กลับบ้าง
เอออยากให้โลกรู้ว่าแบบว่าคุณเจี๊ยบเป็นคนสู้คนเป็นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วพอได้เริ่มเม้นแล้วก็เป็นเม้นน้องเขาผิดเลยแบบ
เออ
คือตอนแรกไม่เม้นอะไรดีแล้วพอเริ่มเม้นตอบกลับเพจหรือว่าแม้กระทั่งในอะไรต่างๆก็เริ่มแบบ
เออ
ผิดเยอะเหมือนกัน
เป็นเรื่องไปเปลี่ยนชื่อให้เขาอีก
เออ
ก็จริงๆแล้วไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่า
เออ เอาไปสัมภาษณ์โอบอกว่าพี่เจี๊ยบอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยแสดงว่าต้องมีหลายแมตช์แล้วเงี้ยเหรอคะ
ไม่คือ
ไม่คู่นี้เขากัดกันตลอด เขากัดกันตั้งแต่ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็กัดกันตลอดทั้งท
เออ
แล้วคุณบอยคือเป็นกรรมการเหรอคะหรือยังไงคะ
ริปอะครับ ก็กรรมการหลังๆเริ่มเดินออกแล้วครับ สู้กันไปเลย
ปล่อยให้สู้
สู้กันไปเลย
เออแล้วพี่จะพูดจริงอย่างที่คอมเมนต์ไว้ไหมคะว่าจะเป็น
ถ้าเขาไม่ว่าจะใครก็ยินดี ไม่ว่าจะใครก็ยินดีหมายถึงเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
เออจะเป็นผู้ใหญ่
นี่ค่ะ
วันนั้นใช่ไหมคะวันที่มีข่าวดีของเขา
ใช่ถ้าถึงวันนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็น้องเขารู้แหละว่าเราสองคนแบบเป็นยังไง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องราวของเขาให้ถามเขาเองแต่ว่าเราก็อยู่ในฝั่งแบบให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
แล้วมันดูใกล้หรือยังคะพี่เจี๊ยบ
ว้าย
อุ้ย
ต้องอยากให้ถามเขาเอง
เออ
ใช่
แต่เราพร้อมแล้วเป็นแบบยกน้ำชาให้เราได้
เดี๋ยวก็มาอีกพี่เจี๊ยบหางานให้แล้ว
เออ
เตรียมดูคอมเมนต์
หางานหาอาชีพ
ตอนนี้ก็ให้น้องน้องเขาจะชอบมาทานที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะพาเพื่อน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 นะคะเพื่อนมาบ่อย
อืม อ่า เพื่อนเพื่อนผมพองพองมาด้วยไหมคะ
เออผม
ไม่ทราบเหมือนกัน มาก็เลย แบบแซวกันไปแซวกันมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ
ก็เชียร์ๆไปเนา
เออ
ใช่ก็เชียร์ๆไป
ะ
วาเลนไทน์เข้ามาแบบเป็นคู่ไหมคะ
วาเลนไทน์เอ๊ะไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจ
เออ
แต่เขามาบ่อยค่ะเขาค่อนข้างมาบ่อย
กล้องเสียครับกล้องที่ร้านเสีย
อ๋อ
เออ
ลบไฟล์ไปละเออ
ไม่ได้ ใช่ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า
หงายการ์ดกล้องเสียมาเลย
เออ เออ
เออ
อ่ะ
มาเรื่องเจี๊ยบนะ
พี่เจี๊ยบ
ล่าสุดที่มีเจอเพจ
เพจ
ค่ะ
เพจปลอมชื่อเราพี่เจี๊ยบ
คือจริงๆมันเป็นปัญหา
หรือจริงๆเขาเป็นของแท้แล้วเราปลอม
เออ
จริงๆเราเจี๊ยบมีปัญหากับ Facebook มาตั้งนานแล้วคือคนไม่ค่อยรู้ว่าอันเนี้ยคือของเจี๊ยบ
อืม อืม
เพราะว่า ของตัวไม่ใช่ตัวปลอมอาจจะว่าเป็นตัวปลอมก็ได้เขาใช้ชื่อเจี๊ยบไปแล้ว
อ่า
แล้วคนก็จะไม่ได้มา follow ตัวจริงเจี๊ยบก็เลยแบบปรึกษาคุณบอยว่าทำไงดีลูกค้าก็แบบไม่ได้มาเข้าในเพจเจี๊ยบบางทีเพจปลอมก็มีโพสต์รีวิวของด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ามันจะหลอกลวงคนอื่นไหมคุณบอยโอเคเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้พอตื่นเช้ามาก็เป็นเจี๊ยบพิจิตตราของแท้
ของแท้
เออ
เราก็ยังแบบพอเพื่อนแคปมาส่งมาบอกเอ้ยเราเปลี่ยนชื่อเพจเหรอชื่อนี้เหรอเจ๊ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เปลี่ยนน่าจะเป็นของปลอม
ไม่มันเวลาสมมติว่าเราตามเพจใครหรือ follow เพจใครอยู่เวลาเปลี่ยนชื่อมันจะแจ้งเตือน
มันจะแจ้งเตือน
ใช่ก็ไม่รู้เจ๊ก็
เออ
เขาก็รู้ว่าโดนแฮ็กกันตอน
ไม่รู้
อ๋
แรก
อ่าใช
ว่าโดนแฮ็ก่นี่ไงแฮกเกอร์อยู่นี่
อ เออ
สรุปแล้วมาถามเขาเขาบอกเขาเป็นคนเปลี่ยนเราก็
เออ
อืม
พยายามแบบ หาข้อมูลว่าจะเปลี่ยนกลับยังไงก็สรุปแล้วมันต้องใช้เวลา60หรือ90วันประมาณนี้ค่ะ
อืม
เออ
เราก็เลยโพสต์ลงไปว่าจะเปลี่ยนชื่อเพจตัวเองยังไง แล้วเผอิญว่าเขาก็ดันไปคอมเมนต์ว่าช่วยกดโหวตหน่อยว่าจะเป็นชื่อนี้หรือเปลี่ยนแล้วทุกคนก็ให้เป็นชื่อนี้
ชื่อเดิม
ให้เป็นของแท้
ของแท้
ไม่แต่ถึงแม้ว่าครบ60วันนะครับ
มันดู
เขาก็เปลี่ยนเองไม่เป็นอยู่ดี
<laughs> เขาไม่ค่อยได้เล่นแต่ตอนนี้
ก็ต้องมาอ้อนวอนทางนี้
ใช่
อ้อนวอน
เออ
อ่า
ไม่ค่อยได้แบบจับแต่เดี๋ยวนี้จะจับเยอะขึ้นแล้วค่ะจะพยายามแบบพูดคุย
คุยกับใครน้องแจ็ค
ใน
แจ็ควัดโพ
ไม่เขาอันนั้นน่ะตื่นอาจแบบคือเราไม่รู้มาก่อนว่ามีชื่อนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้คำว่าของแท้เนี่ยเป็นเพลงของเขา
อืม เออ
คุณบอยรู้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วรู้แค่ว่าคำฮิตเป็นแบบมีคำว่าของแท้อะไรเงี้ยแล้วพอน้องเขามาเมนแล้วคนก็มาชี้ว่าคนนี้น้องเขามาเมนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบ
ไม่ถึงผมจะไม่รู้ว่าเป็นเพลงเขาแต่ผมรู้ว่าเขาชื่อแจ็คแป๊บโฮผมรู้
ไม่เราไม่รู้ว่าคำว่าแป๊บโฮมันไม่มีความหมายเราคิดว่า มันยังมีคนที่แบบนามสกุลเป็นวัดอยู่อะค่ะอย่างเช่นแบบ
วัด
เหมือนไม่เขาไปจำว่าแบบมีเนวัดดาว
อ่า
มีคนนั้น
ทำไมแจ็คจะวัดโพไม่ได้ล่ะ
อ๋อแจ็ควัดโพอีกแล้วเหรอ
ก็เลยเข้าใจว่า อะไรโฮโอโอโอแล้วก็เอ้ยแจ็ควัดโพ
นี่ หลังกล้องก็ยังขำเลย
น่าจะเป็นแจ็ควัดโพ
ไม่โอ้โหไม่แบบไม่ไหวเลยพี่เจี๊ยบ ดูดิดูดิ
ก็เลยแบบโอเคก็เลยพิมพ์ไปว่าแบบ
มีจะถาม
แล้วเขาก็เหมือนกับเขาก็ได้บล็อกเราไปแล้วมั้ง
<laughs> ไม่ไม่ไม่น้องเขาก็พิมพ์มาพิมพ์น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มาคุยอีกเลย
แล้ว
แล้วอย่างกับเพจปลอมที่เราเจอมันสร้างผลกระทบอะไรมาถึงตัวเราไหมคะ
มันสร้างความ กับเราไหม
คือต้องบอกว่าบางคนที่ไป follow แล้วคือเขา follow เยอะนะคะ follow ต้อง 40,000
อืม อ้าว
คน follow เยอะมากก็คือเขาก็มีก่อนหน้านี้เราก็เห็นเขามีลงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
อืม
ธรรมดาแต่พอหลังๆมันเริ่มเป็นเกี่ยวกับกฎเกี่ยวกับการพนันลิงก์การพนัน
อืม
หลอกให้ลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วคนก็จะไปอ่านคอมเมนต์บางคนก็เข้าใจว่าเป็นเราจริงๆว่าพี่เจี๊ยบจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีคนส่งมาเตือนผมบอกว่า
ใช่
พี่บอยไปดูเพจของพี่เจี๊ยบหน่อยเนี่ยโดนแฮ็กแล้วเนี่ยคนเข้ามาชวนลงทุนเขายังไม่รู้เลยว่าเพจ
อืม อืม
เป็นอ่
นั้นน่ะเป็น
ใช
า
เพจอื่น่นะครับยังคิดว่าเป็นของเจี๊ยบเลยเห็นไหม
อืม อืม
อืม
มันไม่มีคำว่าของแท้ไงถ้ามันมีคำว่าของแท้มันเป็นของจริง
เออ
ใช่ปกติจะไม่ได้รบกวนลูกเพจแต่
อืม
อืม
วันนั้นอะคือด้วยความที่มีคนแบบเม้นเยอะเราคิดว่าคงมีคนโดนบ้างแล้วก็เลยรีบแบบแคปว่าให้ไปช่วยกด
อืม
report กันหน่อยค่ะ
อืม
ให้เขาปลิวไปทีตอนแรกเราก็ไม่อยากแบบจัดการขนาดนั้นค่ะ
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
บินเลยบินแล้ว
พี่จะได้มีการเหมือนแจ้งความหรืออะไรใดๆบ้างไหมคะ
ไม่ได้แจ้งเลยอะค่ะใช่
อืม แต่ตอนนี้คือเพจก็ถูกปิดไปแล้ว
บินไปแล้วนี่ใช่
บินไปแล้วแต่ก็ยังมีแบบชื่ออื่นๆซึ่งชื่ออื่นๆเจี๊ยบเชื่อว่าอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบเราเพราะว่าแค่เอารูปไป repost เฉยๆไม่ได้มีการหลอกลวงให้ลงทุนอะไรค่ะ
อ่า
อืมแล้วพี่เจี๊ยบจะแสดงตัวตนในเพจของแท้ยังไงแบบ
อืม ของแท้ไง
ไลฟ์อะไรอย่างงี้มาพี่เจี๊ยบจะได้
ชี้แจง
คนจะได้แบบเฮ้ยอันเนี้ยคือเพจเราจริงๆนะเป็นฉันตัวจริง
เออสักหน่อยไหม
เอาจริงไม่มั่นใจเลยค่ะกลัวแบบไลฟ์แล้วเป็น
เออไลฟ์มาพี่เจี๊ยบ เออ
ผิดช่องอีก
ผิด
ช่องดินแดนไม่ใช่
พูด แบบผิดถูก
มีหลายช่องอีกงงไปหมด
ผิดถูกอะไรยังไง
กดไลค์ยังไม่เป็นเลย
คุณแม่ นี่ไงให้พี่บอยทำให้หน่อย
ให้พี่บอย
อะไรนะคะ
กดไลค์เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าอ้างเอาดี
ไม่ได้กด
เออ
ไม่คือคิดว่าไม่พูดดีกว่าเพราะพูดไปเดี๋ยวจะแบบผิดอะไรอีกแล้วมันจะแบบกระทบไปสามสี่อะไรเงี้ยค่ะ
ๆแล้วไลฟ์ด้วยไงไลฟ์มันแก้อะไรไม่ได้
เออแก้ไม่ได้ใช่ก็เลยแบบ
แก้อะไรไม่ได้แล้ว
แค่นี้คู่กรณีในวงการก็เยอะ ไม่มีใครจะคบแล้วเนี่ยเพื่อนๆในวงการ unfriend หมดแล้ว
เอออะไรอย่างนั้นค่ะ
แต่ถ้าเพจนั้นทำอะไรเสียหายพี่เจี๊ยบก็พร้อมที่จะฟาดใช่ไหมครับแม่
เรื่องอะไรนะคะ
ถ้า
ถ้าสมมติเพจปลอม
ถ้าสมมติเขาทำอะไรเออเขาทำอะไรเสียหาย
ทำอะไรเสียหายอะค่ะกลับมาแอบอ้างอีก
ไม่ได้เชิงฟาดก็เอามาฟ้องคนเดียว
เป็นสวมบท
เอามาฟ้องคุณแม่
เรา นี่แหละฟาดฟาดนั่นแหละครับแม่
คุณแม่ฟาด
ก็คือ
นี่แหละฟาด
หน่อย
ยืมมือคนอื่นค่ะ
เออหรือฟาดกับคุณพี่ตำรวจอะไรอย่างงี้ไหมคะไปแบบไปบอกเขา
เออ
เออยังไม่ได้นึก
หน่อยว่าเออลงบันทึกไว้
เออ
คือณวันนั้นน่ะลืมนึกไปเรื่องนี้เลยค่ะแค่อยากไม่อยากให้คนแบบไปกดลิงก์เยอะเพราะเราไม่รู้ลิงก์ดูดเงินหรือเปล่าก็เลยรีบแคปแล้วก็มาบอก
อะไรอย่างงี้ อืม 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 อืม
มากกว่าเลยยังไม่ได้คิดถึงแบบคุณตำรวจเลยค่ะใช่
เออ
เดี๋ยวอธิบายยาก
ถ้ามีครั้งหน้าเจอแน่อย่างนี้เนาะ
เจอเนี่ยเออบอกเลย
สวมบทคุณทาทอง
เนาะ
คุณทาทองเจอเวอร์ชันคุณทาทองเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะไปเจอคุณตำรวจเดี๋ยวอธิบายผิดถูกอีก
นี่ไงเห็นไหม เออ ชวนพี่บอยไปด้วยเดี๋ยวอธิบายผิดถูกอีกเดี๋ยวชวนพี่บอยไปด้วยได้ไหม
เนี่ยค่ะคุณตำรวจเนี่ยค่ะคุณตำรวจเจี๊ยบไปสวมรอยเขาไป
เออยากอีกเดี๋ยวจะลองดูค่ะ
เออ เออ
อ่า
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่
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 ะ
ะ
ะ
ถ่ายรูปไปนะคะ
ถ่ายรูปกันหน่อย
โอเคขอกล้องนี้นะคะสองคนค่ะหนึ่งสองสาม ขอแนวตั้งนิดนึงนะคะ หนึ่งสอง